นำแอปเปิลไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอาน้ำใส่ภาชนะ เกลือน้ำส้มสายชู แล้วก็หั่นแอปเปิลเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะได้แอปเปิลสีสวยไม่ช้ำไม่ดำนะคะ แล้วก็จะกรอบนะคะ ใส่ภาชนะพอดีนะคะ หาภาชนะที่ใหญ่ๆค่ะ แล้วก็จัดแอปเปิลให้เป็นระเบียบ ให้มันพอดีแล้วก็บีบๆลง แล้วก็น้ำเกลือที่ต้มไว้กับน้ำตาลก็ให้มันเย็นตัวลงค่อยมาเทนะคะ ค่อยๆเทลงนะคะ ก็ให้มันท่วมพอดีกับแอปเปิลเลยค่ะ แล้วก็หาฝามาปิดภาชนะของเรานะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องของเราแบบธรรมดาเลยค่ะ 4 สัปดาห์ผ่านไปนะคะ เราจะมาดูค่ะ มาดูนะคะ โอ้ สีสวยมากค่ะ ชิมดูนะคะ ก็จะกรอบแล้วก็เปรี้ยวอมหวาน อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ